เล่น
ไหนเขาบอกมีโหมดใหม่ไหนดูสิ โอ้โอ้ไหนวะนี่ไง เราก็ต้องไปเป็นผีสิ
เดี๋ยวนะ
เออ
ผีจอมซนเจอแน่ แล้วคือไล่ใครไม่ได้เลย
จริงเหรอมันเล่นไงอ่ะไม่เคยเล่น ครั้งแรกกันเนี่ย First Impression
ก็คือ เราต้องไปสิง ไม้
อ๋อเราไปสิ่งไม้
พอสิงไม้แล้วอะ แล้วให้เซอร์มันผลักไม้เราถึงจะมีไม้ไว้ตีหัวเซอร์
อ๋อ
ก็คือถ้าเราไม่สิงไม้อะเราก็จะไม่มีไม้เราก็จะทำอะไรไม่ได้เออ
ก็คือต้องรอหวังให้เซอร์มาพับไม้ด้วยแล้วพังไม้ทิ้งอืม
ใช่
อือ
แต่อีบางคนมันรู้มากมันรอเวลาเราหมดมันถึงจะพับไม้ ไม่ใช่พักไม้ดิแบบว่าพังไม้
My God My God เราเป็นผีน้อยบินไปบินมาตลกอ่ะ
เราคือตอนนี้ เกมเอ๋ยเกมกดพร้อมไม่ได้ช่วยด้วย
อ้าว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 ตายตายตายอ๋อ ออกแล้วแบบขึ้นซื้อฉันแบบ
อะไรวะ
กำลังบินไปบินมาตลกอ่ะ
น่ารักผี เดี๋ยวแล้วเกมเป็นอะไรอีกเลยว่าเออตก แล้วทำไมเกมมาเต็มจอ
แล้วตอน แล้วตอนฉันดู trailer ทีทรง teaser โหมดตอนแรกก็แบบอุ๊ยผีน่าจะสนุกแน่เลยพอฟังที่ว่าละ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ
เออ สนุก
มันจะสนุกจริงไหม
มาก รอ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 
มาแล้ว
เออพวกนี้มันรู้มากขออนุญาตสิ่งไม้หน้า เนี่ยสิ่งไม้นั้นเลยก็ได้เออแล้วรอมันพับแล้วเราก็จะมีไม้มาตีหัว
ภาพแล้วเรียบร้อย
เออเราเอา
ไปไหนเออ นี่แน่มึง
เราไม้ก็อยู่แป๊บเดียวมึง
นี่แน่
โอ้ยหลงเอง
นี่แน่โอ้
โอ้ย
กลับมาเอาไม่ได้ไม่ทันละ
ไปมันไปแล้ว ไวมาก
อ๋อมันแบบมันบินขึ้นได้ชั่วคราวต้องแบบกดค้างไว้
ใช่
ไหนวะ
เราเซอร์หายไปแล้วโอ้ my god
อุ้ยจะมีคนเดินเข้าตู้ไหม
ช่วยด้วยฉี่มันไวมาก
มันจะมีคนเดินเข้าตู้ไหมฉันรอดูอยู่
เนี่ยอีนี่มันรู้
มาแล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วมาสิง
ไม่มาท
อุ้ยเขาไปเปิดตู้ข้างๆอ่ะ
ำยิง
เจอก
ฉี่มันูยิงแบบ
ไปเลยเลยเอาเลยเลย
ยิงเทียน
จิ้ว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 ยิงเออ
นึกว่าเล่นแว็กอยู่
เออ ใช่ไหมจริงๆเรากำลังเล่นแว็กอยู่
ใครก็ได้มาพังไม้ตรงนี้หน่อยจ้ะอุ๊ยมาแล้ว
ทำไมมันยิง ทำไมมันไม่ยิงทีเหมือนใน teaser เลยคะหรือจะเล่นไม่เป็น
มาแล้วเหยื่อ มาแล้วค่ะ เฮ้ย
ไหนอะชีอยู่ไหนกันวะ
เมื่อไหร่จะล้ม
เออเมื่อไหร่จะล้มอะ
เออ ขออีกดอกโอ้ย อีกนิดเดียวคนสวนมันจะตายแล้ว
สิง วาย พับไหม <laughs> เจอกูนี่ล้มแล้วเออ
อีกสามคนมันไปไหนเอ่ย อยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่ไหนวะ ไหนวะ
มันเข้าไหม
อุ้ยเจอแล้ว
เข้าไหม
เจอลักกี้แล้วเจอละอ๋อเอาเกมปิงเกมปิง
ตู้เฮ้ยเดี๋ยว ปกติกด spacebar มันลอยใช่ไหมเมื่อกี้แบบมันจมลงไปในดินงง
เออ อุ้ยสิงเซียววีโอ้ my god เกือบไม่ทันเนาะเกือบทันเออ
ว้า
วาย
เฮ้ยมันปาฟักทองใส่เราได้แบบ
เออเจอฉัน ไปไหนเออ มานี่มานี่ ตบ
เฮ้ย มันวาร์ปไปแล้วมันวาร์ปไปแล้ว
ตบ
มันวาร์ปตู้ไปแล้ว
ตบ อุ้ยฉันตบไม่โดนโอ้ my god อุ้ยชีวาบแล้วโอ้ my god ชีจะไปโผล่ไหน อ๋อชีโผล่ตรงนี้ โอ้ my god ชีโผล่ตรงนี้แล้วฉันต้องทำยังไง
ในสิ่งอะไรไม่ได้
ชีจะถึงทางออกแล้วโอ้ my god สิ่งตรงนี้ก่อน
ไปดักทางออกเลยละกาวอะไร
มา
ก็มา
ไปไหน ไปไหนทางตันไปไหนทางตันวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมโอ้โหโอ้โหโอ้
ลืม กูดาว
โอ้ยฉันโดนไฟเผาอ้า
สิ่งแล้วอ่ะดักรอไหมมันนี้ มาพับได้โปรด
โอ้เก็บปิงเก็บปิงโอ้ยช่วยด้วย
เอา
วายกำแพงตันกำแพงตันโอ้ my god โอ้โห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 อะไรวะน่ะ
ขออีก
โอ้
โอ้ย
ยอะไรน่ะโอ้ my god
เปิดอะไรขนาดนั้นเอาไปเด้อเด้อจะตายแล้ว
อุ้ยฉันต้องรอฉันต้องรอ
สิงสิงสิง
ฉันต้องรออันนี้ อ๋อสิ่งไม่ได้งง ไม่ได้มันเป็นประตูทางออกจริงสิ่งไม่ได้ โอ้ my god
จบแล้วเฟอร์พวกนี้คนรู้มาก
จริง
เราละมาแล้วลัคกี้กาย
เออ อ๋อ ไปเลยค่ะหนีไปเลยงอนแล้วเหม็นเปรี้ยว
อย่างกับตี้สี่
เออ
ปกติแบบ เห็นแต่คนเดินหลง
เออ
อยากเชื่อ
เออจากเบบี้เคสู่เบบี้ เบบี้ข้าวคือก็ อุ้ยห้องมา แล้วคือทุกคนคือใช้โปรกรอบโปรไฟล์ตาบอดกันหมด
ยกเว้น มีอยู่คนหนึ่ง
<laughs> หันกดลูกหนูเซอร์มันหาห้องนาน มาแล้ว น้อย
หมดไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านกดไม่ได้อ่านเลยแหละเล่นไม่เป็นเลย
เออ ฉันก็ไม่เคยเล่นเซอร์เนี่ยก็รอบแรกเหมือนกันเนี่ย
เราต้อง
โอเค
พังไม้แล้วตู้ไหนเข้าได้ก็เข้ามันจะแบบวาร์ปไปอีกที่หนึ่ง
ฮาโลวีนเราก็ต้องเล่น เล่น
60ทำผิดกูเนี่ย พิมพ์60ทีโดนแบน
ชีวิต
นี่
บาร์เทนเดอร์ชุดไก่
เออว่ะเนาะ ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร ก็ฮาโลวีนได้เหมือนกัน เออ
นี่ไงนักเต้นไงอีนักเต้น skin นั้นนะ
ไม่ทันแล้วมึง <laughs> ฉันไม่ได้ตั้ง skin นั้นไว้อ่ะ แล้วก็มีเสียงผีโหยหวน อืม
ความจริงแล้วขีดเสียงแบบนี้หรือไม่ เหมือนแบบลูกกรอก
เออ
ตรงด้วยนี่
มาแล้ว
ไม้แรกผีสิงเสมอ ไปละลาก่อน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไปไม้นี้เลย
มี อินผีมาทางไหนอะ
นี่ผีไม่สิง
วิทางนี้ไปไม่ได้
ไปผีไม่รู้
ก็กล้องทำไม่ได้อะ
อืม
อุ๊ยตกใจ
ใครก็ได้ช่วยบอกว่าก็กล้องทำไม่ได้
อุ้ยได้ไง
อะไรนะฟักทองเอาไว้ปาใส่ผีให้ผีเป็นใบ
ฟักทองระเบิดผี
อ้าวแล้วเราปาทิ้งไปแล้วเมื่อกี้
มันเก็บได้ในแมป
ไม่นะ เออมันเก็บได้ไปหาเก็บ
มาฝั่งกำแพงแตกช้า
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยผีผีผีสิงผีสิงมันจะมาลงไม้มันจะลงไม้
มากอด อุ้ยผีมาปลานี่เออปลาฟักทองปลาฟักทองโอ้ my god
เออเออ
วิได้ฟักทองแล้ว
ขอฟักทองหน่อย วาย
ตรงนี้ อุ้ยมีใครเป็นผีตกใจหมด
วาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยเก็บพวกของขนมด้วยเออ ตู้นี้จะมีไหมนะ วาย
อุ้ยผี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  เออไปเป็น ตัวนี้เข้าไม่ได้ชิบหายแล้ว
มันก็ตกใจหมด
ตายละ
ไว้
จะเข้านะตู้นั้นตู้นั้นเข้าไม่ได้
เดี๋ยวโดนโกดหลอก
ก็ฝั่งนู้น
เออ ลองวิ่งหาดู
ไม่ใช่ตู้นี้ก็ไม่ใช่
หมอทำข้อทำมาร์กไว้
โอ้ยแรงมาก
ไม้นี้หรือเปล่าพังดู ไม่มี ปวารอด
โอ้ยน้องรอสิ่งน้อง
ไว้
ไปได้
หมอระวังค่ะ
อุ้ย นี่ตู้นี้แถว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 หลุมหลังเครื่องอ่ะ
ว่าตรงนี้มีอันนี้นะ
เนี่ยอยู่แถว
ตรงนี้มีฟักทองให้เก็บ
ฉันจะกลับไม่ได้ช่วยด้วยแต่ว่ามันอยู่แถวแถวแบบมันจะมีสามตู้อ่ะเอออุ๊ย
นี่ แล้ว
ผีผี
เราเก็บมาแล้วหลุมหลังเครื่อง
ฉันหาทางไปต่อไม่เจอวะไหนวะอ๋อตู้สามตู้ตรงนี้
ทาง ทางกลับมาแล้ว ทางข้างหลังอุ๊ยนี่อันนึงเนี่ย นี่อันนึงนี่
โอ้โอ้ย
เดี๋ยว
นี่ค่ะตรงนี้
ไม่ใช่ หลงสุด
My God
ๆอะไร
โอ้ยฉันเจอทางออกแล้ว What
เดี๋ยว
What
มาที่หลังแต่เจอก่อนแรงสุด
ว้าย
วิ่งลงมาตรงนี้ไม่ให้ไปไหนแล้ว
ปลาฟักทอง
ต้องกดหนึ่งแล้ว
ปลาฟักทองเอาไป
กดหนึ่งเร็วๆทองมันจะซ้ำกันทำไม
เออ
มาค่ะ
น้องผีน้อย
ตัดใครเอ่ยผู้ยังรู้มาเร็ว
ประตูแล้ว
ทางนี้ก็ออกได้เหมือนกันเว้ย เอาทางนี้ก็ได้เหมือนกันเอาทุกทางเลย นี่ไงมาแล้ว งงเลย เอาออกได้
แต่ผีแล้วก็ เกมนี้ยังไม่เห็นผีเลย
เออ
<laughs> เกมนี้ยังไม่เห็นผีเลย
โอ้ยเป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมก็บอกได้เลยว่าโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่ก็บันเทิงจริงถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็จะสะใจมันเป็นอีกแบบนึงนะจ๊ะทุกคนก็บอกได้เลยว่าโหมดเนี่ยมันก็มาแบบชั่วคราวนะใครที่อยากเล่นก็รีบมาเล่นเลยนะทุกคนก่อนที่อีเวนต์ฮาโลวีนจะจบลงนะก็เสียงจะดูแปลกๆหน่อยนิดนึงพอดีว่าไม่ค่อยสบายนะจ๊ะเพิ่งกลับมาจากงาน TGS เมื่อประมาณวันสองวันก่อนแล้วก็ ป่วยนะจ๊ะทุกคนนะว่าไว้มาตัดคลิปไว้ก่อนนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเอามาลงเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากเลยนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน Happy Birthday ถุยว้าย Happy Halloween ล่วงหน้านะทุกคนว้าย เดี๋ยวโดนผีหลอกวิญญาณหลอนที่ฟอฟท็อปิก้า bye bye ทุกคน